สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับรายการ Achipitta Story กับพี่ไตเติ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอาหารเม็ดของนกกัน คือเป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้กันมากๆเลย อยากรู้ว่าอาหารเม็ดมีแบบไหนบ้าง อาหารเม็ดยี่ห้อไหนดี หรือว่าเราจะให้นกเรากินอาหารเม็ดประเภทไหนเนาะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักว่าอาหารเม็ดนกเนี่ยคืออะไร อย่างของเติ้ลเองเติ้ลเริ่มจากเจ้านักเก็ตนักเก็ตเนี่ยช่วงวัยหัดกินตอนแรกชอบกินมะม่วงสุกชอบกินมะม่วงสุกอย่างเดียวแล้วก็จะไม่ยอมกินผลไม้อื่นเหมือนเขาเริ่มผลไม้ชนิดแรกในชีวิตของเขาที่เขาได้กินคือมะม่วงสุกแล้วมันเป็นผลไม้รสหวานนะคะนกก็จะติดรสชาติหวานทีนี้ก็ไม่ยอมกินผลไม้อย่างอื่นเราก็เริ่มเป็นห่วงละเพราะว่าผลไม้สดเนี่ยดีสำหรับนกทุกตัวดีแบบดีมากๆเลยอ้าวไปแล้วนักเก็ต <laughs> แล้ว <laughs> ทีนี้ เมื่อผลไม้สดดีกับนกเราก็ควรให้ผลไม้สดเป็นหลักกับนกเนาะ อย่างนกบางชนิดอะค่ะอย่างพวกกระตั้วหรือจริงๆพวกไคเองอย่างเงี้ยเขากินผลไม้สด ควรจะมีอัตราส่วนในผลไม้สดมากกว่าพวกเมล็ดพืชพวกถั่วพวกอาหารไขมันสูงเขาเป็นนกที่ไม่ได้ต้องการไขมันสูงสักเท่าไหร่ ทีนี้ก็เลยเครียดละทำยังไงดีนักเก็ตไม่ยอมกินผลไม้นักเก็ตจะกินแต่ทานตะวันซึ่งมันไม่ดีกับตัวเขาในระยะยาวก็จะมีผลเรื่องไขมันพอกตับอะไรที่ต้นพูดไปหลายๆคลิปละเราก็เลยไปสรรหาอาหารเม็ดมาแล้วคือแบบว้าวมากทุกคนคือปัจจุบันนี้อาหารเม็ดมีมากมายหลากหลายแบบหลายยี่ห้อมีหลายยี่ห้อนำเข้ามาในเมืองไทยมีหลายเจ้าเลยที่แบบเป็นทางเลือกหลากหลายมากขึ้นแล้วก็ทุกคนจะสงสัยว่าเราเอาอะไรให้นกกินดีใช่ไหมคะฉะนั้นวันนี้ต้นเอาอาหารมารีวิวให้ทุกคนดูกันว่านกชอบหรือไม่ชอบอันไหนแต่ก็พูดกันถึงอย่างอาหารป้อนอย่างเงี้ยค่ะอาหารเม็ดก็เหมือนกันเหมือนอาหารป้อนเลยคือเราจะเลือกให้ตามลักษณะของนกตามสายพันธุ์ของนกเราจะไม่ข้ามสายพันธุ์กันอย่างเช่นมาคอเนี่ยกินอาหารของกระตั้วได้แต่กระตั้วไม่ควรกลับไปกินอาหารของมาคอเพราะว่ามาคอเนี่ยไขมันสูงเนาะกระตั้วเขาไม่มีระบบร่างกายที่จัดการไขมันส่วนเกินได้ดีเท่าไหร่นักนะคะตับเขาจะมีปัญหาไขมันเขาจะพอกตับสังเกตว่ากระตั้วจะเป็นนกอ้วนง่ายจะแบบพุงแน่นๆเป็นก้อนอะ <laughs> แบ่งครึ่งตรงกลางแล้วก็มีก้อนหน้าอกอยู่สองก้อนข้างๆแบบนั้นคือนกอ้วนนะคะโดยเฉพาะในพวกกระตั้วเล็กกระตั้วเล็กนี่จะอ้วนง่ายมากกอฟฟินดูขอบกาล่านี่อ้วนตุ๊บเลยอะแล้วก็พวกลองบิวกระตั้วอันนั้นนะคะคืออ้วนง่ายมากๆเลย ก็เดี๋ยวเรามา รีวิวอาหารเม็ดให้ดูกันว่านกเราจะชอบอันไหนไม่ชอบอันไหน เราจะรีวิวในกลุ่มเดียวกันก่อนนะคะ ก็คืออาหารเม็ดที่เป็นเม็ดสีเนาะ เราจะเคยเห็นกันแหละตามท้องตลาด คือถ้าคนส่วนใหญ่ทั่วไปก็น่าจะรู้จักกันในชื่อของอาหารเม็ดของ Nutribird ก็จะมีมานานแล้ว แต่ในปัจจุบันเนี้ยก็คือมีหลากหลายยี่ห้อเพิ่มขึ้นให้เลือกเพิ่มเติม อย่างของต้นเองก็เหมือนหลักการเดียวกับผลไม้สดที่เราให้กินเลย คือเน้นความหลากหลาย เน้นหลากหลายที่สุด เราจะไม่ให้กินของซ้ำๆเดิมๆนะคะ เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลย เราจะมีกรรมการ3ตัววันนี้ มาคิดเรา ไหนดูสิ มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นอันที่เขารู้จัก อันนี้เอาบ้างเร็ว อันนี้เอาบ้างเร็ว เร็ว กินบ้าง เดี๋ยวเรามากินอะไร เอานักที่ชอบกินอันนี้ ฮะ โอ้โห ชอบเล่นกล้อง ช่วยจับ ช่วยจับ อร่อยไหม อร่อยไหม เราสอนนี่ไม่มีใครแตะเลยอ่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว แม่เอาให้ ทางนี้ดิ อันนี้ก็จะเอาแต่ขนม อุด้งเลย <laughs> มีแย่งกัน ไปหยิบอันใหม่สิครับ อุด้ง อาหารที่อร่อยคืออาหารในปากเพื่อน <laughs> แย่งนักเก็ตอีกแน่นอน แย่งนักเก็ตแน่นอน นักเก็ตกินอยู่อันเดียวอ่ะเหรอลูก อันอื่นไม่เอาแล้ว นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้ต้นจะมาพูดถึงเฉพาะอันที่ต้นชอบเนาะ เราไม่ได้ใช้คำว่าดีหรือไม่ดีนะ ย้ำเหมือนเดิม คือนกแต่ละตัวเนี่ยชอบไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็เราจะต้องรู้นิสัยนกตัวนั้นๆ อย่างเจ้านักเก็ตเนี่ยเขาชอบกินถั่ว ชอบกินของแข็ง อย่างเนี้ยกล้วยแผ่นๆอย่างเงี้ยค่ะ มันแข็งก็จะกิน แต่ถ้ากล้วยสดอะไม่ค่อยกิน แต่สเตลล่าเนี่ยชอบกินผลไม้อบแห้ง อย่างบางทีต้นเททานตะวันลงไปให้ในถ้วยอะค่ะ เขาก็จะแบบคุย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 หาเพื่อหาผลไม้แห้งชิ้นเดียวในนั้น ถ้าไม่มีก็คือทานตะวันหกหมดเลย แบบนี้ แต่อูด้งเนี่ยกินง่าย อูด้งกินทุกอย่าง แล้วก็ของที่ชอบที่สุดของอูด้งก็คือของในปากเพื่อน เป็นคนที่ชอบแย่งเพื่อนกินมาก ส่วน อันนี้เดี๋ยวพูดถึงทานตะวันรุ่นที่ต้นชอบ มันจะมี Prestige อะค่ะ มันจะเป็นรุ่นนี้ที่เอาให้3ตัวนี้กิน แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้ไม่มีถุงให้ดู เดี๋ยวขึ้น pop up ให้ดูตรงนี้ มันจะเป็นรูป Green Wing หน้าถุงนะคะ ของข้างในมันก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นสำหรับนกใหญ่ เป็นของนกใหญ่ แล้วเราก็จะมาเติมถั่วลิสง ถั่วสดให้อีกทีหนึ่ง แล้วก็นอกจากอาหารเม็ดอย่าลืมเรื่องถั่วสดนะ ผลไม้สดต้องมีถั่วสดด้วยค่ะ ถั่วเปลือกแข็งกินได้หมดเลย ส่วนอาหารอันที่ชอบอีกอันนึงจะเป็นรุ่นนี้ อันนี้ชอบมากเลยติดใจเหมือนเขาเพิ่งนำเข้ามาใหม่ปีนี้ จะเป็นฮาเก้นของฮาเก้น Toppy Mix จะ2รุ่นนี้ต้นให้ทั้ง3ตัวกินหมดเลย รวมถึงตัวอื่นๆด้วย ก็ข้างในเขาจะมีเป็นแบบเป็นผลไม้แห้งเป็นถั่ว แล้วก็รวมถึงมีอาหารเม็ดในตัวอยู่แล้วอะค่ะ คือถ้าใครที่ไม่สะดวกเดินทางมาซื้ออาหารหลายๆรอบ หรือไม่มีเวลามาดูหน้าร้านอะไรเงี้ย กดซื้อออนไลน์อะต้นแนะนำ2ยี่ห้อนี้คือค่อนข้างครบได้ทั้งอาหารเม็ดผลไม้แห้งแล้วก็มีถั่วด้วยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมที่บอกไปอย่างอาหารเม็ดที่เหมาะสมสำหรับนกแต่ละตัวค่ะ มันจะแบบอย่างบางรุ่นอ่ะ อันนี้เป็น high potency course ตัวนี้เป็น adult lifetime ก็จะสำหรับมีสำหรับนกโตด้วยสำหรับนกเด็กด้วยสำหรับนกเพาะพันธุ์ด้วยนะคะ เราก็เลือกให้เหมาะสม เพราะว่าอย่างพวกนกเพาะพันธุ์เนี่ยเราต้องบำรุงเขาเป็นพิเศษ มันจะต้องมีการเพิ่มแคลเซียม หรือได้รับสารอาหารเยอะเป็นพิเศษเผื่อเขาใช้พลังในการออกไข่ มันจะถูกดึงพลังชีวิตไปเยอะมากเลย เขาออกไข่เสร็จเขาต้องมานั่งเลี้ยงลูกนั่งป้อนลูกอีกกกไข่อีกอะไรแบบนี้ค่ะ นก breeding นี่คือต้องบำรุงสุดๆไปเลย ให้เขากินเต็มที่ไปเลยค่ะ อันนี้แนะนำนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แล้วก็อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบนี้ ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ชอบแขวนในกรง ข้างในเขาก็จะมีเป็นแท่งๆมาให้ อันนี้นกก็กินแทะกินแล้วก็เหมือนเล่นห้อยโหนด้วยได้เลยแบบนี้ ส่วนอันสุดท้ายที่อยากแนะนำนกชอบมากเลย คืออันนี้น่าจะเพิ่งมีขายในไทย จริงๆมันมีในเมืองนอกนานมากแล้วแหละ แต่ว่าเขาเพิ่งนำเข้ามา เป็นแบบเป็นทรีทอะเป็นขนม คือนกชอบมาก แต่อันนี้คือเราไม่ให้เป็นอาหารหลักนะคะ ให้เป็นรางวัล อย่างเวลาแบบต้องการปฏิสัมพันธ์เป็นพิเศษใช่ไหม ก็หยิบออกมาเดี๋ยวเอาให้ดูว่าแบบจะชอบจะกินกันไหม นี่ครับ อ่ะ อันนี้ ของชอบของชอบนะแกเลย อ่ะ อุด้งนี่ อุด้งนะครับ นี่ เอาไหม อร่อยไหม เนี่ยเห็นปะ นกชอบทุกตัว นกชอบมาก อันนี้เป็นทรีต มันจะเป็นนิ่มๆ แล้วก็มีเปลือกเคลือบข้างนอก แต่บางตัวก็นิสัยไม่ดีกินแต่เปลือกเคลือบอะ แล้วก็ทิ้งข้างในอะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ดูกันไปแล้ว ก็เนี่ยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะคืออาหารเม็ดอะไม่ได้มีดีไม่ได้มีไม่ดีคือทุกอย่างอะเขาผ่านการวิจัยมาหมดแล้วแหละมันผ่านการกรรมวิธีการผลิตที่ออกแบบมาเพื่อนกโดยเฉพาะทีเนี้ยบางอย่างนกก็จะชอบบางอย่างนกตัวนี้ไม่ชอบนกตัวนี้ชอบอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ตัวเลยตอบไม่ได้ทีนี้ต้นก็ยังแนะนำเหมือนเดิมว่าเราเน้นความหลากหลายไปเลยแล้วก็อย่าขาดตกบกพร่องเรื่องผลไม้สดค่ะคือบ้านเราโชคดีมากๆเลยนะที่มีผลไม้หลากหลายแล้วก็แต่ละฤดูกาลเนี่ยมีให้เลือกแล้วผลไม้ราคาไม่แพงก็เรายังให้ผลไม้สดอยู่แล้วก็เสริมด้วยอาหารเม็ดเพื่อไม่ให้เขาขาดวิตามินไปหรือว่าสารอาหารบางอย่างที่เขาไม่ยอมกินในผลไม้แล้วก็อย่าลืมเรื่องสายพันธุ์ค่ะเราให้ตามเขาสายพันธุ์แล้วก็เขาเหมือนเด็กเขาเหมือนสุนัขคือถ้าเราไปตามใจให้กินแค่อย่างเดียวอ่ะเขาก็จะเลือกกินแค่อย่างนั้นด้วยความเคยชินฉะนั้นเราให้ไปเลยหลากหลายตั้งแต่เด็กตั้งแต่วัยหัดกินได้เลยตั้งแต่ยังกินไม่เป็นอย่างนี้ดีกว่าให้เห็นไปเลยแล้วก็แกล้งอดบ้างถ้าเขาไม่ยอมกินเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาหิวแล้วก็ยอมกินในมื้อถัดไปมันจะเป็นประโยชน์ที่ดีในระยะยาวนะคะทุกคนก็ใครชอบยี่ห้อไหนก็ไปติดตามไปหาซื้อกันได้เลยทุกยี่ห้อเนาะมีขายในท้องตลาดทั่วไปค่ะสวนจตุจักรตลาดนัดสนามหลวง2ตลาดนัดสมบัติบุรีก็จะมีอยู่3ที่แล้วก็ใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้เราทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือสนใจลูกนกของเราก็ติดต่อเรามาได้ช่องทางทุกช่องทางเลยค่ะเดี๋ยวให้น้องขึ้นให้ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ฝากกด Subscribe อย่าลืมเข้าไปไลค์แฟนเพจใน Facebook ให้เราด้วยนะวันนี้ทุกคนขอลาไปก่อนแล้วพี่ไตเติ้ลกับเด็กๆ3ตัวเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพามาดูน้องคูเปอร์ตัวใหม่ตัวหนึ่งเราตั้งชื่อน้องว่าไลกาวันนี้พาคูเปอร์มาเที่ยวแล้วก็พาพี่จ๊อกมาเที่ยวด้วย
<laughs>